ฮองไทเฮาพวกเขา
ฮองไทเฮาไม่โปรดกับข้าวเลยเร็วพวกนี้หรอกเอาออกไป ยกเข้ามา
หม่อมฉันรับคำสั่งจากแม่ทัพใหญ่ให้นำน้ำจันมาถวาย ขอให้ฮองไทเฮาทรงรับไปเสวยด้วยพวกหม่อมฉันจะได้หมดหน้าที่พระเจ้าค่ะ
ฮองไทเฮามันเป็นเหล้าพิษฮองไทเฮาฮองไทเฮา
ออกไป ฮองไทเฮาเสวยน้ำจันทร์พระเจ้าค่ะ
โฮจินปลงพระชนฮองไทเฮาเหรอ
มันแค่ลูกคนขายหมู กล้าดียังไงปรงพระชนพระแม่เจ้า บังอาจนะ
ถ้าไม่ได้เราสนับสนุนมันมีแล้วมันจะมีวันนี้
เฮ้ยหวังพึ่งภูผา ภูผาก็ล้ม พึ่งคนคนก็มวย แล้วแบบนี้จะทำยังไงดี
ลมเปลี่ยนทิศเราก็ต้องเบนเรือ
รู้ว่า จะสวามิภักดิ์กับโฮจินไหนๆก็
น่าโง่ โหจินมันจะด้อยความคิด แต่ขุนนางที่หนุนหลังมันล้วนเกลียดชังพวกเรา ถ้าไม่เพราะพวกมันยุยง โหจินหรือจะกล้าวางอำนาจสถาปนาฮ่องเต้ แล้วนี่มาปลงพระชนฮองไทเฮาอีก ถ้าขืนเราไม่คิดสู้ ต้องถูกฆ่าตายแน่
งั้นก็ต้องกำจัดโฮจินซะก่อน จึงค่อยกำราบพวกขุนนาง
ใช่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 ถูกต้อง อีกอย่าง อิทธิพลของเราเนี่ยสำคัญอยู่ที่ฝ่ายไหน ถ้ารู้จักเอาพระทัยฮ่องเต้และโฮไทเฮา งานของเรา ก็มีหวังสำเร็จแน่เลย
ทำไมข้าจะไม่อยากปราบพวกขันทีเหรอ แต่ติดที่ไทเฮานี่ล่ะ รับสั่งว่า ขันทีน่ะดูแลฝ่ายในเป็นกฎมนเทียนบานมาแต่ครั้งโบราณ จะยกเลิกเปลี่ยนแปลงได้ยังไงกัน อีกอย่างหนึ่งฮ่องเต้องค์กรเพิ่งสวรรคตหากฆ่าขุนนางเก่าก็เท่ากับไม่เคารพดวงพระวิญญาณฮ่องเต้นะสิ แล้วจะให้ข้าทำยังไงกันเล่า
ถ้าขืนท่านลังเลจะต้องมีภัยแน่ ท่านแม่ทัพ ทหารของข้าน่ะล้วนเก่งกล้ามีความสามารถทั้งนั้นพร้อมรับใช้ท่านแม่ทัพ
อ๋อ
พวกเตียวเหยียงตวนกุยที่ปล่อยข่าวใส่ร้ายท่านน่าจะถือเป็นข้ออ้างเอาผิดพวกมันซะเลย นี่น่ะเป็นโอกาสทองแล้ว
ไทเฮาไม่ยินยอมสักอย่าง จะทำยังไงได้แล้ว
ถ้าเช่นนั้น ท่านก็ให้แม่ทัพนายกองจากหัวเมืองเนี่ยยกทัพเข้ามา ทำทีอาสาปราบมาร ถึงตอนนั้นไทเฮาก็ต้องทรงยอมจำนนอย่างแน่นอน
ดีความคิดดี ความคิดดีมากเรียกตันหลิมเข้ามาสิ
เชิญท่านอารักษ์ตันหลิม
<laughs> พวกเจ้าน่ะ ไปประจบทั้งแม่ข้าทั้งน้องชายข้าไว้แล้วยังต้องมาให้ข้าเนี่ยคุ้มหัวพวกเจ้าอีกอย่างนั้นเหรอ
ไทเฮาอย่าได้ทรงล้อพวกเราเลยพระเจ้าค่ะใครเลยจะเป็นร่มโพแก่เราได้เท่ากับไทเฮาเราพระเจ้าค่ะ
ใช่แล้วจะมาหา
โจโฉขอคารวะท่านแม่ทัพ
เชิญ
ท่านแม่ทัพ จะปราบขันทีนั้นมันง่ายมันพลิกฝ่ามือ แค่จับพวกมันส่งกรมรัฐธรรมนูญก็จบแล้วฉะนั้นต้องเรียกทัพจากของเมืองเข้ามาด้วย
แค่ส่งกรมพระธรรมนูญอย่างนั้นเหรอ
ครับ เพียงเราเอาผิดพวกหัวโจกให้หมดพวกที่เหลือก็สิ้นฤทธิ์ไปเอง แต่หากจะกำจัดให้หมดสิ้นความลับมันจะรั่วไหล เราจะพ่ายแพ้
อ๋อ ข้านึกได้แล้ว โจโฉน่ะเป็นลูกขันทีมิน่าล่ะถึงได้ห่วงใยขันทีถึงเพียงนี้
อ้าว นี่ท่าน บ้านเมืองจะวิบัติ ก็เพราะโหจินนี่แหละ
ตังโต๊ะน่ะเหรออาสาจะปราบขันที มันอะไรคนของ10ขันทีใครบ้างจะไม่รู้
ตอนปราบกบฏโจรโพกผ้าเหลืองมันรบแพ้เสียไพร่พลไปมากมาย ถ้าไม่ได้10ขันทีช่วยเพชรทูล ขุนพลพ่ายศึกหรือจะได้สืบตำแหน่งแทนท่านโลติดล่ะ
ยังดีนะฮองฮูสงถวายฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษท่านโลติดถึงได้กลับเข้ารับราชการใหม่อีกครั้งหนึ่งยังไงล่ะถูกไหม
เห็นไหม ตังโตนำทหารมา200,000ไอ้พวกขันที คราวนี้เฮี้ยนเตียนนะ
ท่านแม่ทัพ ตังโต๊ะเสมือนเสือหิวขืนให้เข้าเมืองมันกัดไม่เลือกแน่
ขืนหวาดระแวงเช่นนี้ จะทำงานใหญ่ได้ยังไง
ท่านแม่ทัพ ข้ารู้จักตังโต๊ะดี คนผู้นี้หน้าเนื้อใจเสือ ถ้าให้เข้ามาแล้วก็จะต้องเป็นภัยแน่ ข้าคิดว่าควรจะหยุดยั้งมันไว้ไม่ให้เข้าเมืองก่อนจะวิบัติ
พวกหนอนหนังสือคิดมากไม่เข้าเรื่อง ไม่ต้องพูดแล้ว ข้าตัดสินใจแล้วข้าต้องทำอย่างนี้
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย
ถ้าอย่างนั้น
เราคิดว่าไม่อาจจะรับราชการต่อ
ไปได้
ข้าขอลา
ไม่อยากเป็นขุนนางเหรอ พวกโง่
ไทเฮา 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 ท่านหัวจินเรียกทหารหัวเมืองเข้ามาเพื่อจะเข็นฆ่าพวกกระหม่อมขอทรงช่วยชีวิตเราด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ
ขอไทเฮาทรงเมตตา
ไทเฮา ทรงเมตตาด้วยพระเจ้าค่ะ
เมตตาด้วย
ลุกขึ้น บอกให้ลุกขึ้น มีอะไรกันนักหนาเชียว พวกเจ้าก็ไปจวนท่านแม่ทัพ กราบขอขมาท่านซะ แล้วข้าจะช่วยพูดอีกแรงหนึ่ง
ไทเฮา พวกกระหม่อม ไม่กล้าไปจวนท่านแม่ทัพหรอกไทเฮา
นั่นสิพระเจ้าค่ะ แค่ย่างเข้าประตูจวนพวกเราก็มีหวังถูกสับเละแน่พระเจ้าค่ะ โปรดสั่งให้ท่านแม่ทัพเข้าเฝ้าและให้พวกเราขอขมาท่านต่อพระพักตร์องค์ไทเฮาจะดีกว่าพระเจ้าค่ะองค์ไทเฮา
ใช่แล้ว
องค์ไทเฮา ถ้าท่านแม่ทัพไม่ยอมไว้ชีวิตพวกเราก็ขอตายเบื้องพระบาทของไทเฮาดีกว่าไปตายนอกวังพระเจ้าข้าองค์ไทเฮา ได้โปรดค่ะพระเจ้าข้า ได้โปรด
เอาละเอาละเอาละ จะเอาอย่างนั้นก็ได้ ตามท่านแม่ทัพมาหาข้าเดี๋ยวนี้
พระเจ้าข้า มีพระสวนีให้ท่านแม่ทัพเข้าเฝ้า
ท่านแม่ทัพท่านอย่าเข้าวังนะ
ทำไม
พระสวนีครั้งนี้ต้องเป็นแผนชั่วพวกเตียวเหยียงถ้าท่านไปก็ต้องไปติดกับของพวกเตียวเหยียงแน่นอน
เหลวไหลเนอะ น้องสาวเนี่ยอยากจะพบข้ามันจะเป็นกับดักไปได้ยังไง
ที่เราเรียกทหารหัวเมืองมาปราบขันทีเนี่ยรู้กันทั่วแล้วพวกมันย่อมจะเจ็บแค้นแล้วท่านยังจะเข้าวังอีกเหรอ
ถ้าท่านจะเข้าเฝ้าไทเฮาก็ต้องเรียกพวกเตียวเหยียงออกมาซะก่อนแล้วค่อยเข้าวัง
พวกเจ้าหน้าที่ขลาดไม่เข้าเรื่อง ข้ากุมอำนาจทางทหารอยู่ทั้งคน10 ขันทีมีหรือจะกล้าทำร้ายข้า
ถ้าท่านยืนยันจะไปแล้วก็งั้นเราจะนำกำลังตามไปอารักขาท่านก่อนแล้วกันนะ
เฮ้ยตามใจแต่อย่าคิดมากเลยนะ
คือ
ไปไปสิแล้ว
เดี๋ยว โปรดให้ท่านแม่ทัพเข้าเฝ้าเพียงคนเดียว คนอื่นห้ามล่วงล้ำฝ่ายในนะยะ
อำนาจทหารอยู่ในมือข้า พวกเตียวเหยียงมันจะกล้าทำอะไรข้าได้ ไม่มีทาง เฮ้ย เชิญท่านแม่ทัพกลับจวน ท่านแม่ทัพกลับจวน
นั่นอะไรอ่ะฮะ
ฮะ ฮะ
ท่านแม่ทัพ
เป็นยังไงบ้างครับ การต่อสู้ แบบตาต่อตาฟันต่อฟัน